คุณผู้ชมครับบ่ายนี้ตั้งใจเลยนะฮะตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่านายกเศรษฐาทวีสิน
อ่า
จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวและพูดเคลียร์ให้ชัดต้องใช้คำนี้เลยถึงเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะแจกเมื่อไหร่จะแจกทุกคนไหมเอาเงินที่ไหนมาแจก
อืม
นายกเศรษฐาบอกจะตอบทุกคำถามจะตอบให้เคลียร์เลยนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยมีการถามนายกเศรษฐาก่อนว่าเอ๊ะแล้วจะพรุ่งนี้เนี่ยที่ว่าชัดเจนเนี่ยมันจะชัดเจนยังไงพอจะบอกพวกหนูพวกผมนะฮะก่อนได้ไหมเพื่อจะได้ไปบอกกับคุณผู้ชมที่บ้านเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาทวีสินครับก็มีการตอบคำถามนักข่าวเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตบอกเลยวันนี้บ่ายสองโมงคุณผู้ชมเข้าใจว่าน่าจะมีการไลฟ์สดจากหลายๆที่นะรวมทั้งเข้าใจว่า Facebook Mono News ของเราก็น่าจะมีการไลฟ์สดเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจประชาชนรออยู่นะฮะ
อืม
แล้วทีนี้ เห็นวันก่อนมีดินเนอร์มีทานอาหารเย็นร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล
อ่าพรรคร่วมชื่นมื่นชื่นมื่น
เมื่อค่ำวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานักข่าวถามมาบอกว่าเอ๊ะแล้ว พรรคร่วมเขาถามไหมเรื่องแจกเงินดิจิตอลน่ะนายกบอกไม่เห็นมีการสอบถามเรื่องนี้เลยเพราะทุกคนทราบอยู่แล้วว่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่นะทีนี้ นักข่าวก็ถามย้ำเลยบอกว่าไอ้เรื่องการแถลงเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยมันจะมีความชัดเจนหรือไม่นายกรัฐมนตรีทำอย่างไรลองไปฟังช่วงการตอบคำถามนี้ครับ
ความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตบ้างไหมคะภายในสี่พรรคร่วมอะค่ะ
ไม่มีเพราะทุกคนทราบอยู่แล้วพรุ่งนี้มีการแถลงข่าว นะครับ
แถลงวันพรุ่งนี้นะคะจะมีความชัดเจน
คำถามต่อไปครับ
นี่ไปคำถามต่อไปนะฮะอ่า
คือปกติถ้าเป็นนางงามเขาจะบอกว่าขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
นี่มันเป็นมุกใหม่ฮะ <laughs> ต่อไปแกจะใช้วิธีเงียบก็ได้นะคุณผู้ชมฮะอ้าวแต่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆครับคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะได้ติดตามนะว่านายกเศรษฐาทวีสินมีการชี้แจงผลการทำงานสองเดือนที่ผ่านมานายกเศรษฐาเองก็พูดฮะในการแถลงเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นรายการที่จัดขึ้นเนี่ยนะฮะก็บอกว่าคือแม้ว่ารัฐบาลจะมีนโยบายออกมาหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาปากท้องแต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนไม่พอใจผลงานของรัฐบาลนะอย่างเช่นที่จะพาไปคุยที่โคราชเราไปคุยกับคนขับรถสามล้อรับจ้างรายนี้บอกว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีขึ้นน่ะคนยังต้องประหยัดค่าใช้จ่ายสังเกตเลยอย่างผมเนี่ยถีบสามล้อรับจ้าง
ค่ะคำถามต่อไป
พี่แล้วลูกค้าพี่เยอะไหมเขาบอกตอนนี้มันเงียบๆอ่ะคนไม่ค่อยมามันไม่ค่อยคึกคักอ่ะอ้าวลองไปฟังเสียงของพี่สามล้อรายนี้พี่มงคลศรีเถื่อนจากโคราชครับ
ไม่พอใจเลยครับ ยังไม่มีอะไรที่เหมือนที่ว่ามันจะขึ้นมาให้เราพอใจ
อย่างนโยบายต่างๆที่เขาออกไปเนี่ยมันถึงเราบ้างไหมค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สหรือว่าค่าล่าสุดอย่างเกษตรกรเนี่ยเขา เรื่องของ
ยังไม่ถึงนะ บางคนก็ยังไม่ถึงเลย เห็นเขาบ่นกันหลายคนแล้ว
อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรมากที่สุดตอนเนี้ย
ก็ให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยหากินดีขึ้นทำอะไรแบบที่ว่า อะไรนะช่วงนี้มันก็แย่เนาะผมวิ่งรถได้วันละเที่ยวสองเที่ยว
โอ้เนี่ยนะคะก็ยังรู้สึกว่าอยากให้ช่วยเรื่องเศรษฐกิจนี่อย่างแม่ค้าข้าวแกงร้านนี้บอกเลยค่ะว่าก็ยังไม่ค่อยพอใจนะผลงานรัฐบาลราคาแก๊สเนี่ยก็ยังแพงอยู่ไหนจะน้ำตาลทรายขึ้นราคาอีกส่วนนโยบายพักหนี้เกษตรกรที่ใครก็ตามมีหนี้ไม่เกินสามแสนเนี่ยช่วยได้พักให้ก็มองว่านโยบายแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีแค่สามแสนไง
อืม
หนี้เขามีมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลเร่งแก้เรื่องของราคาสินค้ามากกว่าค่ะ
ครับอ่ะรอฟังนะครับเพราะว่าเรื่องราคาน้ำตาลตอนนี้รัฐบาลตึงแต่ดูเหมือนอาจจะตึงไม่ไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าชาวไร่อ้อยบอกราคาตลาดโลกมันแพงอาทิตย์หน้าอาจจะมีการปรับราคาก็เป็นได้นะครับ